สะพานแห่งกาลเวลามหัศจรรย์ของท่านผู้หญิงไตในมติชนออนไลน์นะครับ พูดถึง เมืองหูหนาน มณฑลภาคกลางตอนใต้ของจีนที่ไม่ได้โด่งดังเพียงแค่เป็นบ้านเกิดของ “บิดา” แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่าง เหมา เจ๋อตง เท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งรายได้สำคัญลำดับต้นๆของประเทศจีน แถมยังมีสิ่งมหัศจรรย์ที่โลกต้องทึ่งปรากฏอยู่อีกด้วย สิ่งมหัศจรรย์ที่ว่านั้นก็คือ มัมมี่อายุกว่า 2,100 ปี ที่มีสภาพใกล้เคียงกับเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่มากกว่ามัมมี่ที่ไหนในโลก จนบางครั้งในจีนถึงกับเรียกขานเธอว่าเจ้าหญิงนิทรากันเลยทีเดียว มัมมี่ที่ว่าก็คือมัมมี่ของท่านหญิงไตภริยาของอัครเสนาบดีแห่งไตลี่ชัง ซึ่งเคยมีชีวิตอยู่ในสมัยราชวงศ์ฮั่น ซึ่งเริ่มต้นเมื่อราว 200 ปีเศษก่อนคริสต์ศักราช สุสานของท่านผู้หญิงแห่งไตที่ชื่อจริงๆว่าซินจุยนี้ ค้นพบโดยบังเอิญในทศวรรษ 1960 โดยคนงานก่อสร้างที่เตรียมการก่อสร้างบริเวณมาหวังตุย เนินอ๋องมา นอกเมืองฉางชา ซึ่งเป็นเมืองเอกหรือเมืองหลวงของมณฑลหูหนาน นักโบราณคดีจีนเริ่มต้นการขุดค้นแหล่งโบราณคดีนี้เมื่อต้นทศวรรษ 1970 โดยว่ากันว่า อาณาบริเวณทั้งหมดเป็นสุสานสามหลัง ทั้งลึกทั้งกว้าง จนต้องระดมนักเรียนหลายร้อยคนมาช่วยเหลือในการขุดค้น สุสานสองหลังแรกเป็นของลี่ชังกับของซินจุย หลังที่สามเป็นสุสานของชายหนุ่มซึ่งสันนิษฐานกันว่าคือลูกชายของคนทั้งสองนั่นเอง ที่น่าแปลกก็คือว่า ศพของลี่ชังกับลูกชายสูญสลายไปกับกาลเวลาครับหลงเหลือแต่ศพของท่านผู้หญิงแห่งไตซินจุยเท่านั้น แถมยังอยู่ในสภาพที่น่าอัศจรรย์อีกด้วย ที่น่าอัศจรรย์ก็คือ เนื้อหนังมังสาของเธอแม้จะเหี่ยวย่น แต่ส่วนใหญ่ยังคงความอ่อนนุ่ม ข้อต่อยังคงยืดหยุ่นพับงอ ยืดตรงได้ สภาพใกล้เคียงกับคนที่เพิ่งตายมากกว่าที่จะเป็นมัมมี่จากโบราณกาล ชนิดที่ในหลอดเลือดของเธอยังคงพบก้อนเลือดที่จับตัวเป็นลิ่มแข็ง อุดตันเส้นเลือดอยู่อีกด้วย จนนักวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ของจีนสามารถนำมาตรวจสอบระบุได้เลยว่า เธอมีเลือดกรุ๊ป A ครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้น การวิจัยทางโบราณคดีของจีนเมื่อปี 2009 ให้คำตอบที่ว่า ประการแรกมาจากความลึกของสุสานฝังศพแม่นางซินจุย ซึ่งถูกฝังอยู่ใต้ดินลึกถึง 20 เมตร ปิดผนึกแน่นหนา อากาศภายนอกไม่สามารถเล็ดลอดเข้าไปได้ ประการถัดมา ศพของนางถูกพบอยู่ในชั้นในสุดของโลงไม้หนาหนักหลายชั้น โลงไม้ดังกล่าวเคลือบด้วยแลกเกอร์อย่างดี มีรวมทั้งหมด 4 ชั้น แต่ละชั้นยังฉาบหุ้มด้วยดินเหนียวสีขาวที่บางคนเข้าใจว่าเป็นสีที่ทาทับอีกต่อหนึ่ง ในโลงชั้นในสุดที่บรรจุศพของแม่นางซินจุย ร่างของนางถูกห่อหุ้มด้วยเครื่องแต่งกายที่ทำจากผ้าลินินและไหม รวมแล้วมากถึง 18 ชั้นด้วยกัน ประการสุดท้ายร่างดังกล่าวแช่อยู่ในของเหลวประหลาด ขาวใส ที่กลายเป็นสีเหลืองอมน้ำตาลเมื่อสัมผัสกับอากาศภายนอก บางคนเชื่อว่านั่นเป็นของเหลวที่ซึมออกมาจากร่างของซินจุยเอง แต่นักวิชาการเชื่อว่าน่าจะเป็นน้ำยาสมุนไพรของจีนบางอย่างซึ่งอาจช่วยรักษาสภาพศพให้คงทนอยู่ได้ ปัจจัยทั้งหมดเหล่านี้อาจประกอบกันเข้าช่วยรักษาศพของท่านผู้หญิงแห่งไตให้คงอยู่ในสภาพที่น่าอัศจรรย์ใจมาจนถึงทุกวันนี้ นักวิทยาศาสตร์จีนเคยนำศพของซินจุยขึ้นมาชันสูตรอย่างละเอียดผ่าแล้วนำอวัยวะภายในออกมาตรวจสอบได้ความว่า ด้วยความที่เป็นท่านหญิงของตระกูลทำให้ซินจุยใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย มีข้ารับใช้ล้อมหน้าล้อมหลัง ผลก็คือสุขภาพของเธอเมื่อมีชีวิตไม่ค่อยดีนัก อ้วนและป่วยด้วยโรคหลายโรค รวมทั้งโรคหัวใจและหลอดเลือดกับเบาหวาน อันเป็นที่มาทำให้เธอหัวใจวายเสียชีวิตขณะที่อายุเพียง 50 ปี ทีมวิจัยยังพบเม็ดขวยจี้ในกระเพาะอาหารกว่า 100 เม็ด ซึ่งเชื่อว่าเป็นอาหารมื้อสุดท้ายในชีวิตของนาง ปัจจุบันศพที่ไม่เน่าเปื่อยของแม่นางซินจุยถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งมณฑลหูหนาน คู่กับแจกันแก้วบรรจุอวัยวะภายในจัดแสดงไว้คู่กัน ชาวจีนไม่น้อยคงเดินทางมาเยี่ยมชม เพราะเชื่อว่าร่างของซินจุยมีเคล็ดลับที่นำไปสู่ความเป็นอมตะซุกซ่อนอยู่นั่นเอง